สวัสดีจ้า เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ สวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่แล้วกับผู้กำลังสิมาเป็น เอฟ ซี น้ำจ้า มาวันนี้มากินตำแตงกับยายนะคะ ตำแตงตำซั่วแตงใส่ขนมจีนจ้าพริกยี่สิบเม็ดค่ะ แล้วก็ไข่ลูกอีกนะคะไข่ตัวจ้ะ อีกสามลูกนะคะแล้วก็มีไข่ปิ้งทรงเครื่องอีกสี่ลูกจ้ะมื้อนี้ไข่ด้วยจ้ะไข่เจียวเหลือน้องพาวกินข้าวอีกจ้ะโอ้ยมื้อนี้เมนูไข่ค่ะ ยายติ๋วแต่ว่ายายติ๋วจะบ่กินข้าว <laughs> ยายติ๋วจะกินแค่นี้ จ้ะอันนั้นเอาไว้บัดเทื่อนั่นกะ ให้หลาน กินต่ออีกมื้ออื่นอุ่นกินได้จ้ะอืม มาเด้อค่ะเด้อ กินขนมก่อนเด้อจ้า สองเม็ดสองเม็ด เผ็ดๆเลยจ้ะ มาค่ะมา อุ้ยถาดบักใหญ่จ้ะยายจะกินเบิดบ่นี่เฮ็ดจั่งใดยายสิอิ่มจ้ะ พุ่นน่ะเผ็ดๆเห็นบ่แดงจึ่งครึ่ง มีแต่พริกจ้ะ พริกน้องแพรว่าเด้อพริกขี้หนูสวนจ้ะ มา โอ้ยสู้มือบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ สู้มือบ่ได้อีหลี ซีมน้ำก่อนจ้ะ ตำใส่น้ำปูเลยจ้ะ ตำแตงต้องใส่น้ำปู อ้าวแซ่บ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  มาค่ะมา ขนมจีนจ้ะ ขนมจีนเส้นแห้งยายเด้อจ้ะเด้อ ขนมจีนเส้นแห้งยายติ๋วจ้ะ เส้นเล็กๆ แซ่บๆเด้อจ้ะเด้อ นี่ ไข่ตัวนี้น่ากินเลย อืมเป็นน้ำ แซ่บนัว ผักบะหมี่เด้อจ้ะ เอาแตงให้ผัก อืม ยายกินยายจะมักเอียงข้างซ้ายจ้ะ เพราะว่ายายเป็นรอยข้างขวานี่แหละยายก็เลยเอียงข้างซ้ายนิดนึงเลยจ้ะเด้อ แซ่บจ้ะ ตำออกเผ็ดๆสมๆด้วยจ้ะ มาค่ะมา สดน้ำ แซ่บ อ้าวลูกโดด อืม ตักน้ำตำแตงใส่จ้ะพี่น้อง อืม มาเด้อ สุขุสุขคน ทวงไข่ บ่ค่อยอยากเขา อยากกินแต่ของส้มๆ กินตำแตง กินตำนั่นไปจังซั่นจ้ะ ข้าวปุ้นเหลือเศร้า เศร้าน้ำต้มปลาร้าคึดอยาก ยายติ๋วเอากระชาย เอากระชายแล้วก็เอา ไอ้ต้นหอมผักชีต้มน้ำปลาร้าซื่อๆบ่มีปลาจ้ะ มาเศร้าแซ่บแซ่บลืมกด ลืมกดโทรศัพท์อัด <laughs> กินจนอิ่ม ไข่มาแล้วมันงง ได้สดน้ำมันแซ่บจ้ะพี่น้องจ้า มาเด้อ มาน้องสาวมากินส้มๆ มาแม่หวาน เผ็ดๆสูวะ ต้าน นี่คือไข่ปิ้ง ไข่ทรงเครื่อง นี่ไข่ตัว เห็นไหมครับพี่น้อง โตมัน นี่คือตัว นี่คือขนนะคะ ยายติ๋วไม่ทิ้งนะคะ ทิ้งแต่เปลือกแข็งจ้ะ ผักบะหมี่เอาบักแตงเฮ็ดผักแล้วจ้ะ พี่น้องจ๋า ไปตลาดกับไปตลาดห้าง คนขายของกับบ่ค่อยมี มื้อนี้สองคลิป บ่ได้ทั้งสองคลิป คลิปกินปลาเตะก็บ่ได้ กินไปกินมามือลอย ปลาเตะหลุดมือ ยายติ๋วลบถิ่มเลย บ่เอาถ้าบ่งามก็บ่เอา แต่จำนี่ก็ยังบ่งามอยู่ แต่ก็ยังเป็นธรรมชาติเนาะค่ะเนาะ โอ้ย ตัวไข่ตัวไข่เห็นไหมคะ <laughs> มากหลายมาเด้อแม่หวานเด้อ มันบ่เป็นลูกคือไข่เป็ดมันจะก็สิส่งไปแม่หวานกินอยู่ มันเป็นไข่แตกเบิดส่งไปบ่ได้มันเน่า ชั่วจะถึง สองมื้อไปบ้านแม่หวานน่ะ แซ่บจ้ะ มาเด้อมาเด้อ สวงละ มื้อนี้ยังบ่กินข้าว จักเม็ด มื้อเช้านี่กินปาเต๊ะ กับไอ้ ปาเต๊ะเฮ็ดคลิปคือกันปาเต๊ะกับกาแฟ ปาเต๊ะหลุดมือยายติ๋วก็ลบคลิปเลยใกล้สิจบแล้ว ตัดต่อบ่เป็น ตัดออกบ่เป็น ก็บ่เอาก็มาต้ม ขนมเส้น เครื่องเครื่องมัดนี่ มาเฮ็ดคิดอยากกระซ้ายเป็นหัวต้มใส่น้ำปลาร้า เอาต้นหอมผักชีซอยใส่ ผักกาดขาวเป็นเหมือด เป็นผัก แซ่บหลาย ตั้งกล้องแบบนี้แล้วลืม กินโดนไปจนได้เครื่องนึงละเบิดความงามของขนมจีน โทรศัพท์ดับวืบลงเอ้า คือบ่อัดไปไปเปิดเมืองบ่มีจ้ะ ไข่แล้วก็ลืมหน้าลืมหลัง ก็เลยอ่ะบ่อัดก็บ่อัดนี่ละ ได้อัดคลิปแรกมื้อนี้ละ นั่งอยู่คืออยากกินตำแตง ก็เลยเป็นว่า มื้อเช้ากินปาเต๊ะ มื้อเที่ยงกินขนมเส้นมื้อแลงกินตำแตง ครบสามคาบ มันมืดก่อนบ่ซั้นยายติ๋วไปเอาอันนอขิงมายำแล้ว นอขิงหลายหลายอยู่หลังบ้านยาย ขิงกระชาย บ่ค่อยได้ซื้อดอกบ้านยายติ๋วปลูกเป็นป่าอยู่ แฟนยายติ๋วปลูกไว้ให้ บ่ได้เอาขึ้นจากดินจ้าเทื่อ ไม่ได้ลกนอลกหยังกินเอา อืมไข่โตก็แซ่บหลายพี่น้อง โอ้สิบนาทีแล้วจ้ะยายติ๋วกินเบิดนี่เด้อค่ะเด้อ ยายติ๋วจะจบคลิปก่อนจ้ามันยาวแล้วขอบคุณทุกเลิฟทุกรักทุกไลค์ทุกกำลังใจจ้าที่เขามากินขนตำแตงซั่วตำแตงขนมจีนไข่โตน้ำยายติ๋วจ้าบ๊ายบาย รักทุกคนนะคะขอให้ทุกคนไม่เจ็บไม่จนจ้าพ้นภัยวิกฤตไปด้วยกันนะคะบ๊ายบายจ้า